ก็ไปเที่ยวเลยมาเจอแฟนคนนี้ค่ะพอเจอกันคืนแรกเขาก็รับเลี้ยง
เขามีครอบครัวอยู่ก่อนไหมคะ
มีค่ะ
เหมือนกับเราก็เอามาเป็นภรรยาน้อยเขาอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ภายในห้าปีเขาก็ไปหย่าแล้วก็เปิดตัวเราว่าเป็นเมีย
เขามีไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะผู้หญิงมาถึงที่
หมายถึงว่าเขาจะมีอะไรกับใครทีหนึ่งเขาก็พามาที่ห้อง
ค่ะก็นั่งกินเบียร์กันอยู่ข้างบนนะคะ
อืม
แฟนบอกว่า เธอลงไปซื้อเบียร์ให้หน่อย
อืม
เราคิดว่าอืมเจอกันครั้งแรกคงไม่มีอะไร
ค่ะ
ก็ปล่อยเขาอยู่กันสองคนไม่ได้คิดอะไรจริงๆ แต่พอซื้อเบียร์ขึ้นไปแล้วอะ ไปเจอแบบ เขากำลังทำอะไรอยู่
เขาสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เขากำลังทำอะไรกันอยู่
อ่ะ
แล้วเราก็ต้องอยู่ตรงนั้น รับรู้ว่าเขานอกใจเราในห้องของเรา
เขาจะเอาใครเขาก็ต้องเอาให้ได้เขาบอกถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่